ก็เสื้อผ้านะครับ เอานะครับตรงนี้ก็คือตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนะครับจริงใจมาร์เก็ต เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวกันตรงนี้นะครับ ก็ศุกร์แรกของเดือนนะครับ ทุกๆศุกร์แรกเขาจะมีตลาดวินเทจกัน พาเพื่อนเข้าไปดูครับ ด้านในก็จะมีของ เก่าของวินเทจ พาดูบรรยากาศดีกว่าครับข้างใน เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนนะครับ ด้านนู้น ก็เสื้อผ้านะครับเยอะแยะเลย ก็มีของแปลกๆเยอะนะครับ ตะเกียง เสื้อผ้าสวยๆนะครับตรงนี้ กระเป๋าหมวก กระเป๋าใบละห้าสิบ ครับเสื้อกั๊กก็มีตัวละร้อย เข้ามาตรงลานสนามนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นแผงเป็นแผง ขออนุญาตนะครับ
ของผมจะเป็นช่วงตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ลงมาถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ครับ
แต่ที่มีเยอะๆตอนนี้จะเป็นพวกปี เจ็ดสิบ หกสิบ เนี่ยครับ
อย่างอย่างอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ นี่จะเป็น เอ โอ American Optical พวกนี้จะไล่ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ปี สี่สิบ ปี เจ็ดสิบ เนี่ยครับพี่
ครับ
บางตัวที่จะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง World War Two
โอ้มาขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่
อย่างอย่างนี้นี่เอ่อตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้จะอยู่ สี่พันเก้าร้อย ครับพี่
อันนี้สี่พันเก้านะครับอืมก็คือตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยเนาะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทองเคหุ้ม สิบสอง เค
อ๋อ อันเนี้ยนะครับ
ก็จะเป็นสภาพแบบเก่าเก็บ
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็มียีนนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้องเก่านะครับ กล้องฟิล์ม เยอะแยะเลย เลนส์ก็มีนะครับ เยอะแยะ เลนส์มือหมุน ด้านหลังตรงนี้เขาก็มีดนตรีนะครับกำลังเตรียมกัน พาเพื่อนมาดูตรงนี้ อันนี้ก็มีของเล่นนะครับ น่ารักน่ารัก โซนด้านหลังตรงนี้เขาก็มีอาหารนะครับ มีอาหารขาย ฟู้ดทรัค ก็หลายร้านนะครับ เยอะแยะมาเรียงกันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครหิวก็เดินมาด้านหลังนะครับ พาไปดู ลาซานญ่า อันนี้เขากำลังเตรียมกัน พิซซ่า ก็หลายอย่างครับ มีตรงนั้นไส้ย่างนะครับ เดี๋ยวพาไอ้ให้เพื่อนดูรอบๆ มีหลายร้านครับมานั่งทาน กันได้นะครับ ก็มีรองเท้า เดินดูอีกนิดนะ พอเริ่มค่ำลงมาหน่อยก็คนก็เริ่มจะเยอะนะครับ ตอนนี้หกโมง โอ้ เทปคาสเซ็ต สวัสดีครับ อันนี้ก็ซีดี สวัสดีครับ แผ่นเสียงก็มี ตรงนี้ก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเยอะแยะ นี่ อี ที ตัวเบลอเลย ครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าหลงเชียงใหม่ สวัสดีครับ